วันนี้ผมจะพาตัว Sofirn SP สามสิบห้า ที มา ลองแสงนะครับผม ก็ เดี๋ยวลองเลยนะครับ อันนี้เป็นโหมด Eco นะครับ ก็ โหมดแรกเป็น Eco ก็จะ เบาๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวลอง เปลี่ยนเป็น อันนี้เป็น Low นะครับ Medium อันนี้ High นะครับ ก็ อันเดิมนะครับ อันนี้ High นะครับ ดูเทอร์โบนะครับ อันนี้เทอร์โบครับ แสงกว้างใช้ได้เลยนะครับ เทอร์โบ อันนี้ เริ่มอุ่นๆแล้วนะฮะ ก็กว้างดีนะครับ ครับคลิปนี้ก็เป็นการลองแสงเนาะ คร่าวๆนะครับ ก็ ดูแนวแสงนะครับ โอเค ขอบคุณครับ